อ่าสบายดียามแลงครับพี่น้องมื้อนี้ มึงก็น่ามื้อนี้ กับข้าวมื้อนี้คือสิเป็นตาแซ่บแท้ โอ้แตกบึ้มๆอยู่บัดนี้พี่น้อง ให้ทายมันครับว่ามันอิหยังน้อนี่ แกงคั่วครับพี่น้อง แกงคั่วผักอีเลิดใส่เครื่องในไก่ ครับ พู้นน่ะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ซิมซิมซิมครับบ่อยากซิมตอนนะซิมน้ำก่อน โอ้แซ่บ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  วิ